สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็ ออกมาให้อาหารปลานะเพื่อน วันนี้ก็ดึกหน่อย อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ไอ้ไรแดงอ่ะเพื่อนนะที่เพาะไว้ นะเดี๋ยวเช็คก่อน พอมีนะ ก็ พอได้อยู่เพื่อนอ่ะกำลังเริ่มบูม นะแต่ว่าปลาไม่ค่อยเยอะหรอกก็แค่นี้ก็พอ ก็สลับกันไปแหละ มีอยู่ประมาณ สองอ่างสามอ่างนะ ก็เริ่มเริ่มแตกตัวแล้วอันนี้ก็สีก็เริ่มจางแล้วเดี๋ยวก็ ไม่น่าเกิน สามสี่วันหรอกนะก็เดี๋ยวต้องย้ายละ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น น้ำเขียวที่ ทำไว้นะเพื่อนอันนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วแต่อันนี้จะเป็นอันนี้จะน่าจะสี่วันละสี่ห้าวันละไอ้ถังเมื่อกี้นะ เดี๋ยว เราก็จะไปให้อาหารปลากัน นะ ล้างก่อนนะ ทำความสะอาดนิดนึง แล้วก็ ถังนี้เพื่อนนะก็ขนาดประมาณยี่สิบลิตรนะเพื่อนผมก็มาผ่าแหละนะเน้นสีดำแล้วกันสีขาวเคยเลี้ยงแล้วมัน เอ่อ มันร้อนอ่ะปลามันตายนะหน้าบ้านค่อนข้างร้อนนะ นี่นะ เทสกัน นะ ตรงนี้เป็น มอสโคแบ็กนั้นเพื่อนนะ ลงไปแล้วนะแล้วก็เข้ามาลุมละ ไล่มา ต่อมาส่วน ไอ้ถังนี้ก็จะเป็น ทักซิไอ้ไม่ใช่ทักซิโดเลยไอ้ ไว้อะอะอเมริกันป่ะไอ้ไม่ใช่ เยอรมัน เออเยอรมันไว้ ใช่ป่ะพูดไม่ถูก <laughs> อ่ะอันนี้ก็รุ่นลูกแล้วเพื่อนนะ กำลัง โตแล้วนะน่าจะเกือบเกือบเดือนแล้วแหละนะส่วนตัวแม่มันอยู่ที่บริษัทไง ผมเลี้ยงไว้อยู่ แต่ว่าตัวพ่อมันก็กระโดดออกมาละนะเหลือแต่แม่มันตัวเดียว เยอรมันไว้เออเยอรมันไว้นะนะเริ่มมีหลายตัวละ จริงน่าจะเป็นสิบแหละแต่ก็ล้มหายตายจากมั่งนะ มาถังนี้ก็ เอ่อ Red Dragon เพื่อน อันนี้นี่ทิ้งไว้ ผู้หนึ่งเมียสองนะแต่ยังไม่ได้ลูกเลยไม่ได้ตะคอกเลยอันนี้ นะเดี๋ยวไปเติมของก่อน นะอาหารหมด สักนิดนึง มันชอบไฟนะเพื่อนนะส่องก็ขึ้นมาเล่นแหละ ทำความสะอาดเหมือนเดิม อันนี้ตะกี้ก็นะให้ อีกเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง มีสามตัวตัวใหญ่ ให้หน่อยเดี๋ยวก็มาลุมละ หายไปไหนวะเดี๋ยวดูก่อน อ่า ไอ้ถังนี้ก็เอ่อ ทักซิโดบูนะเพื่อนนะ มีอยู่สองสามตัวแม่มันตายหมดแล้วนะอันนี้เหลือเก็บลูกไว้ ได้มานิดหน่อย เหลือแค่สองสามตัวเอง แต่เดี๋ยวรอมันโตเพื่อนก็เห็นมันก็จะมี เอ่อมีผู้กับเมียนะก็เผื่อจะได้ลูกมันก็ไม่ซีเรียสหรอกเพื่อนๆนะเรื่องเลือดชิดอะไรเงี้ยก็เลี้ยงไว้ เอาไว้แบบกินยุงนะแล้วก็เลี้ยงไว้สวยงามนะตัวมันอาจจะเล็กหน่อยแหละเลือดมันชิดก็พอไปได้พอฟังได้อยู่อันนี้ลูกมันนะ อืม เดี๋ยวรอมันโตก่อนน่าจะได้ลูก เห็นละเห็นตัวละ มีละมันไว้ ตัวนี้ก็เดี๋ยวพอเหลือเยอะๆก็อาจจะไว้ในอ่างใหญ่ๆหน่อย นะ ก็ประมาณนี้เพื่อนปลาก็ไม่ค่อยเยอะหรอกนะก็เลี้ยงไรแดงก็เอาไว้แค่นี้แหละ เอาไว้ พอปลาได้กินนะอันนี้ก็หลายวันแล้วเนี่ยตอนแรกจะทิ้งแล้วแต่เอ้น้ำยังใช้ได้อยู่เออแล้วก็มันก็มีไรด้วย นิดๆหน่อยๆนะ ก็จะเก็บไว้เนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวเช็คน้ำเขียวก่อนจริงๆก็คนทุกวันเพื่อนนะเนี่ยวันละครั้งก็ได้เช้าอะไรเงี้ยถ้ามีเวลานะแต่บางทีผมกลับจากทำงานก็นั่นแหละ วันละครั้งสองครั้งแหละตีออกช่วยเอา แต่จังไอ้นี่นะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ใช้ได้ละถ้าดมกลิ่นจะรู้เลยว่ากลิ่นมัน กลิ่นไม่ค่อยออกแล้วอะไม่ค่อยเหม็นแล้วนะ อันนี้ผมก็จะเทสดูแหละว่าไรแดงมันอยู่ได้ไหมก็ง่ายๆเลยเนี่ยช้อนไป เนี่ยช้อนนิดเดียวเพื่อนเนี่ยแล้วก็ไปไว้เลย ถ้าเกิดเช้ามาแล้วมัน ไม่ตายอยู่ได้นะมันก็บูมแหละนะแต่พรุ่งนี้ผมก็จะเติมน้ำไปก่อนหน้านี้แล้วนะไม่ได้แบบว่าเอาเข้มข้นขนาดนั้นหรอกนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาเช็คดูว่ามันรอดไหมถ้ามันรอดก็เราก็ปล่อยอย่างนี้เลย แต่ถ้ามันตายก็แปลว่าโอเคก็อาจจะต้องทิ้งไว้อีกหรือเติมน้ำอะไรนะก็ว่าไปนะอันนี้ต้องเติมอีกนะยังไม่ได้ที่นะดูจากลักษณะแล้ว นะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ บาย